เรียกประเสริฐแล้วกันนะ
ครับอาจารย์
ประเสริฐคุยกับประเสริฐ
ครับครับผม
<laughs> น่าจะเป็นช่างยนต์รุ่นแรกๆนะ
รุ่นแรกยุคชาติชายคุณวันอาจารย์
อ๋อ ถอแล้ว
จบปวชแล้วก็ไปนู่นครับไปจันทบุรี
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปเป็นเด็กปั๊ม อยู่ 3 วันครับเวลาผมจะทำอะไรผมคิดก่อนผมจินตนาการในอากาศ
<laughs>
ว่าต้องเป็นแบบไหนแล้วผมจึงค่อยเขียนลงกระดาษเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ60 คัน
แต่ถ้าช่วงพีคๆอ่ะ
พลิกๆก็เป็นร้อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ รายการ E.TECH Today นะครับวันนี้เรามาอู่เบนซ์นะครับใหญ่ติด1ใน10ของชลบุรีแล้วกันนะชื่อ AMG Benz ชลบุรีครับมาพบกับคุณประเสริฐนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ชื่อเดียวกัน
ที่เดียวกัน
<laughs> เรียกประเสริฐแล้วกันนะ
ครับอาจารย์
ประเสริฐคุยกับประเสริฐ
ครับครับผม
<laughs> ประเสริฐเรียน E-TECH ปีไหนเนี่ย
น่าจะเป็นปี32นะครับอาจารย์ 32แล้วเริ่มต้นนะเริ่มต้น32นะครับประมาณนั้น
32ปีนี้ 6 32ปีนี้ก็64ก็
ก็ปวช 64 32ปีครับ
32ปีโอ้โหแสดงว่า E-TECH เปิดมาแล้ว5ปีเราก็ไปเรียนนะเป็นน่าจะเป็นช่างยนต์รุ่นแรกๆนะ
ใช่ครับใช่ รุ่นแรกยุคชาติชายคุณวันอาจารย์
อ๋อ จบม.3 ที่ไหนเนี่ย
จบม.3 ที่โรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ครับ
วัฒนานุสาวอ๋อที่
พนัสนิคม
พนัสอ๋อเป็นโรงเรียนเอกชนเหมือนกันนะครับเรามาเรียน
ครับผม ใช่เอกชนเหมือนกัน
รุ่นแรกนะครับเรียน3ปี
ครับ 3ปี
นะครับผมการเรียนช่วงแรกเป็นไงบ้าง
โอ้โหอาจารย์เอาเริ่มต้นเลยมาสมัครเรียนก็ประมาณก็เกือบ10กว่าคนลงช่างยนต์อยู่ประมาณเกือบ10คนนะครับแต่พอเปิดเทอมมาปั๊บโอ้โหไปอยู่ช่างก่อสร้างบ้างอิเล็กบ้างไฟบ้างบอกอ้าวนี่คุณทิ้งมึงทิ้งกูทำไมวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เด็กยุคเก่าเนี่ยผมเรียนตอนนั้นเนี่ยปี32เนี่ย5ห้องเนี่ยคือรู้จักกันหมด ไม่ว่าช่างไฟช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กช่างก่อสร้าง
ใช่ ช่วงนั้นมีนักเรียนน่าจะประมาณสัก 3,000 คนนะ
ถูกครับอาจารย์ประมาณนั้นเลย
ประมาณสัก 3,000 คนทุกแผนกรวมกันนะมีก่อสร้างด้วยนะปัจจุบันนี้ก่อสร้างไม่มีแล้วมีแต่ภาคทวิภาคี
นั้นใช่ ครับ แล้วก็เริ่มเรียนมาเลยครับอาจารย์เรียนปวช1ปวช 2ปวช3พอจบปุ๊บก็เถไหลอยู่1ปีนู่นครับไปจันทบุรี
3 ปี อ๋อ ไปทำอะไรอ่ะ
ไปเป็นเด็กปั๊ม
<laughs>
ไปเป็นเด็กปั๊มอยู่3วันผมบอกว่าชีวิตผมไม่ใช่อย่างนี้ผมก็กลับบ้านไปเรียนป.ตรีคือ4ปีป.ที่เรียนปวส
คือข้อดีปวชอย่างก็คือเทียบเท่าม .6 เทียบเท่าม .6
เรียนเข้าม .6 เราก็สามารถที่จะไปเรียนปริญญาตรีได้เลย
แล้วเราไปเรียนที่ไหนบริได้
ไปเรียนอุตสาหกรรมศิลป์วิทยาลัยครู8ริ้ว
ที่ อ๋อเรียนวิไลครู8 ริ้วเมื่อก่อนนี่32นี่ใช้คำว่าวิไลครู
ครับ วิครูวิทยาลัยครู
เมื่อก่อนเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
พอผมไปเรียนได้ประมาณสักเทอมหนึ่งเนี่ยอุตสาหกรรมศิลป์เนี่ยจะเป็นงานที่จับฉ่ายก่อสร้างเขียนแบบ
คล้ายๆเป็ดอะ
ทุกอย่างเลย
บินก็ได้ว่ายน้ำก็ได้เดินก็ได้ดำน้ำก็ได้ <laughs> เรียนหมดทุกอย่าง
ใช่ ใช่ใช่ พอเรียนไปได้ประมาณเทอมหนึ่งเทอม2เขียนแบบครับอาจารย์ ห้องโสดเลยห้องใหญ่เลยอาจารย์อยู่หน้าผมอยู่กลางๆผมเขียนไม่ได้ ผมยกมืออาจารย์ครับ ผมเขียนไม่ได้
อ่า
เฮ้ยมึงทำไมเขียนไม่ได้วะคนอื่นก็ทำได้หมดอาจารย์จะเขียนให้วงไปเลยครับวงเสร็จปุ๊บเอามือบีบเลย
อ่า
ผมก็ทุบโต๊ะเลยผมบอกอาจารย์ครับผมขอโทษนะถ้าอาจารย์สอนอย่างเงี้ยเพื่อนผมเนี่ยอีกเกือบ 70-80 คนเนี่ย เรียนไปก็ผิดหมดแล้วเวลาเราสร้างแบบออกมามันก็จะไม่ได้
มันก็จะเบี้ยวตามไปด้วย
นี่คือผิดนี่คือผิดเลยผมก็บอกอาจารย์ผมไม่เรียน
อืม
เขาบอกมึงไม่เรียนมึงก็ออกไปไม่มีใครก็ว่าผมบอกโอเคผมเดินออกจากห้องผมก็ไปทำงานไปอยู่โตต้าไทยยนต์ชลบุรี
เออ โตโยต้าไทยยนต์
สี่แยกชนชายแต่ไปก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่พักใหญ่
อืม
แล้วถึงค่อยเริ่มต้นทำแอร์ทำช่วงล่างประกอบเสียงดัง
ก็แสดงว่าก็เอาความรู้จากปวชมานะครับ
เข้ามาใช้งานครับหลังจากนั้นก็
ครับ
E-TECH เปิดปวส
ภาคค่ำ
ภาคค่ำ
คือเรียนให้ทราบนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีวันอาทิตย์วันเดียวนะครับเราก็จะมีภาคค่ำภาคค่ำเมื่อก่อนเรียนจันทร์พุธศุกร์
ใช่
เรียนตั้งแต่5 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอีเทคมันกันดารพอสมควรเรา
โอ้โหสุดยอด
<laughs> ต้องจ้างรถสองแถวเนี่ยมารับส่งมาสายบ้านบึงสายพนัสสายชลบุรีสายอะไรขึ้นมาบริการให้กับนักเรียนนะฮะก็คนที่เรียนก็อดทนพอสมควรครูบาอาจารย์ก็อดทนพอสมควรนะครับ
ใช่ ใช่ครับอาจารย์จริงๆแล้ว E-TECH นี่ก็ได้แนวความคิดของตัวผอ.เองนะครับ
ครับ
แล้วก็ของคุณครูแล้วก็เอาไปถามเด็กที่เรียนอยู่ว่าต้องการอะไรกับสิ่งที่โรงเรียนต้องการ
อืม อืมอืม
หรืออยากได้อะไรจากโรงเรียน
ใช่จริงเราก็ไม่ได้สอนตามหลักสูตรอย่างเดียว
ครับ ใช่
สอนตามความต้องการของชุมชนก็คือบริษัทห้างร้านสถานประกอบการ
ใช่ ถูกครับ
สอนตามความต้องการของตัวเด็กนักเรียนว่าเขาอยากได้อะไร
รุ่นน้องทุกวันนี้มีรถเมล์นั่งฟรีก็เพราะรุ่นพี่เป็นคนเขียนให้
<laughs> ใช่คุณพี่คอมเมนต์มานั่งรถมาเสียตังค์อย่างงู้นอย่างนี้เราบริการรถไปอีก10
ใช่ ใช่ใช่ เพราะ
กว่าล้านนะ
เรียนหนังสือจับจบประมาณ2 ทุ่มโบกรถกลับบ้านครับอาจารย์หน้าโรงเรียน
ช่วงนั้นต้องหารถกลับเองใช่ไหมแต่ช่วงหลังเนี่ยก็มีคำมันกลับมาเมื่อก่อนในเว็บไซต์เรามีรายการถามตอบ
ใช่ครับ อ่า ครับ
ถามตอบพอจะเป็นคนตอบ E Director นะฮะทำงานอยู่ที่โตต้า
อ่าครับ ครับ ครับ
2 ปีเลยหรือเปล่าหรือว่ากี่ปี
ก็ทำ2 ปีเลยครับเรียนจบก็อาจารย์ชเล็กเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาเป็นคน
เมื่อก่อนจะเรียกเป็นหัวหน้าแผนกช่างยนต์
ใช่อาจารย์ชเล็กเขาเป็นหัวหน้าแผนก
ครับ
เขาพาไปเข้าที่บริษัทกิจชัยชลบุรี
อ๋อกิจชัยแยก
เนี่ยฮะแยกอ่างศิลาใช่ชลบุรีเสร็จหลังจากนั้นปุ๊บคุณธวัชชัยเนี่ยครับเขาก็ส่งให้ไปฝึกงานที่ราชดำเนิน
อังศิลาโอเคครับ อ๋อเรื่องเบนซ์โดยตรงเลย
เรื่องเบนซ์โดยตรงอยู่เบนซ์โดยตรงอยู่ราชดำเนินประมาณสัก2 ปีฝึกงานอย่างเดียวนะครับ
ฝึกงานอย่างเดียวเลย
ฝึกงานอย่างเดียว2 ปีผมบอกลูกพี่ผมอยากกลับแล้ว
ช่วงนั้นเขายังไม่มีโครงการที่จะเอาเด็กนักเรียนเข้าโครงการทวิภาคี
อ๋อยังครับ
ปัจจุบันเนี่ยจะมีนักเขารับนักเรียนปวช
ยัง ใช่ครับงานดี
คือนักเรียนปวช ช่างยนต์หรือช่างอะไรก็ได้เข้ามาคัดเลือกโดยหอการค้าเยอรมันเสร็จแล้วก็ไปฝึกเขาจะมีศูนย์ฝึกอยู่ที่บางโฉลงมั้ง
ครับ บางฉลง
บางโฉลงฝึกอยู่
ที่เป็นช้างสามเสียนแต่ตอนนี้เขาย้ายมานี่แล้วฮะเขาย้ายมาอยู่แถวเส้นบางนาแล้ว
อ่า ใช่ใช่ตรงเขาเรียกบางโฉลง
มันเป็นศูนย์ฝึกเลย บางฉลงใช่ไหม
บางโฉลงนะครับ
มันจะมี BM มี Volvo
หาอยู่ตรงศูนย์ตรงนั้นเลยนะครับเขาจะมีศูนย์การเรียนของทวิภาคีของเยอรมันเลยนะมีเด็กอีเทคเข้าไปเรียนอยู่
ใช่ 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 ประมาณนั้น
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไปเรียนที่นู่น2 ปี
ครับ
ทางศูนย์เนี่ยเขาจะมีเงินเดือนให้ด้วยนะ
อ่า
มีเงินเดือนให้แล้วก็ศูนย์เบนซ์ย่อยเนี่ยก็จะเป็นสปอนเซอร์ในการออกค่าเรียนให้เด็กนักเรียนที่เรียกโครงการทวิภาคี
ครับ ครับ อืม
เมื่อเรียนจบแล้วก็ทำงานที่ศูนย์เบนซ์
ครับ
แยกย่อยกันไปนะฮะศูนย์เบนซ์เขามีทั่วประเทศใครจะให้ทุนเด็กนักเรียนคนไหนก็ตาม
อ่า
ปีนี้ก็มีประมาณเกือบ20 คน
ใช่
นะแต่ละปีจะไปเข้าโครงการนี้ที่ผอ.พูดเป็น
เป็นโรงเรียนในตัวเลยใช่ไหมครับอ๋อให้2 ปี
ใช่เป็น โรงเรียนเบนซ์เลยเป็นโรงเรียนเบนซ์เลยฝึกเรื่องของเบนซ์โดยตรงทางวิไลก็แบ่งวิชากันว่าวิชาภาคสัมพันธ์เนี่ยทางโรงเรียนเป็นผู้สอนแต่ถ้าเป็นวิชาเกี่ยวกับวิชาชีพเกี่ยวกับช่างยนต์เนี่ยทางโรงเรียนเบนซ์เขาเรียกว่าโรงเรียนฝึกหัด
อ่า ครับ ครับ อืม หลังจากนั้นก็กลับมาทำงานทำได้ประมาณสัก7-8 ปีครับอยู่ในศูนย์บริการด้วยอยู่ศูนย์เบนซ์ราชดำเนิน2
อ๋อทำ
ปีอยู่ที่
ที่ชลบุรี
จิตชัยอีก7 ปี8 ปีก็10 ปี 10 ปีก็หลังจากนั้นก็ออกก็มีเพื่อนที่เรียนด้วยกัน
เจ็บ ครับ
เขาอยู่ BMW คือก่อนจะออกเนี่ย
ก็คุยกัน
ก็คุยกันเดี๋ยวออกมาทำงานเราก็มาสร้างปรากฏว่าก็มาประสบอุบัติเหตุรถชน ตาย
อ๋อเพื่อนน่ะเหรอ
ใช่ครับผมก็เฟ้งเนี่ยผมไปไหนอะผมไปไม่เป็นแล้วนี่
อ๋อลาออกมาแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่คือแนวความคิดผมเนี่ยเวลาผมจะทำอะไรผมคิดก่อนผมจินตนาการในอากาศ
อืม
ว่าต้องเป็นแบบไหนแล้วผมถึงค่อยเขียนลงกระดาษ
อืม
แล้วถึงค่อยสร้างมันออกมาไม่ใช่ว่า นึกแล้วทำอย่างอูเงี้ยครับก็ทำไปเขียนไปอันนี้จินตนึกคือรูปแบบน่าจะเป็นแบบนี้
อืม มีที่พักสำหรับคนมารอดูพนักงานว่าทำงานอะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับ ได้ครับใช่หลังจากนั้นก็ออกมาเปิดอู่
อู่นี้เป็นอู่ที่สองใช่ไหมโอเค
อันนี้อู่ที่3
อ๋อที่สาม
ย้าย 3ที่ตรงนี้ที่ปัจจุบันคือที่ของเราเอง
อ๋อที่เราเองเมื่อก่อนเช่าเขา
เมื่อก่อนเช่าเขา2ที่
เริ่มทำอู่เราเองเมื่อจำได้ไหมประมาณปีไหน
2544ครับ
44
วิกฤตเศรษฐกิจ
ก็20 ปีละ
20 ปี
20 ปีนะครับ20 ปีก็มาทำอู่ครั้งแรกบางทราย
ครับวิกฤตเศรษฐกิจ ครับ43 44ประมาณนั้นทำบางทรายอยู่ประมาณได้ประมาณสัก7
แล้ว
ปีครับ
7 ปี
7 หรือ 8 ปีเนี่ยครับหลังจากนั้นก็จะลูกค้าก็บอกว่ามาอยู่ตรงสี่แยกชนชายไหม
เออจนใช่จำได้
พอดีรู้จักเจ้าของที่
เมื่อก่อนรถเบนซ์ผอก็ไปซ่อมให้ได้เหมือนกัน
รู้จักเจ้าของที่ก็เลยบอกได้นั้นผมไปผมอยากไปอยู่ชนชายผมทำได้ตรงนั้นประมาณ12 ปี
12 ปี
ครับสี่แยกชนชาย12 ปีก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณ19หรือ20 ปี
19อีกก็ปี เสร็จแล้วก็ย้ายมาที่นี่เป็นที่เราเอง
อันนี้เป็นที่ของเราเอง
ไม่อยู่ประมาณกี่ไร่เนี่ยเยอะเหมือนกันนะ
ตรงนี้ประมาณ2 งานครับ2 งาน
ครึ่งไร่โอ้แล้วมันเยอะอ๋อสร้างเต็มพื้นที่เลย
สร้างเต็มพื้นที่เพราะมันยกสูงพอมันยกสูงมันก็จะโป่ง
อ๋อ และ
คืออู่มันต้องอย่างนี้อาจารย์เวลามันระบายลมมันจะโก่ง พอลมมันโก่งมันจะระบายพอระบายปุ๊บเด็กทำงานมันจะไม่ร้อน
อืม อืมใช่ถ้าเป็นอู่แบบ
ใช่ครับ
มีฝามีอะไรปิดขึ้นมามัน
เราอยู่ในศูนย์มาเรารู้ว่าสิ่งไหนที่มันอึดอัดสิ่งไหนที่มันแบบมันเหนื่อย เราก็จะพยายามที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้น อย่างนี้เราเปิดข้างฝนสาดใช่มันไม่เป็นไรฝนไม่ได้ตกทุกวัน ปีนึงมันตกแค่เต็มที่ก็ไม่เกิน 3 เดือน
จะถามนิดที่ปัจจุบันนี้เรารับซ่อมเบนซ์อย่างเดียวเลยหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอย่างผอ.มีรถ BMW ก็เอามาทำให้ผมได้
แต่ที่ถนัดที่สุดก็คือเบนซ์
ก็คือ Mercedes-Benz เพราะอะไร Mercedes-Benz เนี่ยเรามีพวก
Mercedes-Benz
wiring พวกอะไรต่างๆ เยอะ เราดูจากตัวของคอมพิวเตอร์พวกนี้ได้มันจะบอกเลยว่าวิธีการประกอบวิธีการถอดยังไงแบบไหน วิธีการเช็คคืออะไร คือบางทีบางสิ่งบางอย่างอย่างใน YouTube เอง หรือในตัวของ Google เอง หรือตัว Facebook เองเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ลงคือคนที่เป็นช่าง
อืม
ที่จะลงไว้โอ้มาเริ่มสร้างที่แรกก็เหนื่อยครับอาจารย์
อืม เหนื่อยดิเข้ามาลึกพอสมควร <laughs> ลึกพอสมควรเนี่ย
เราก็ใช้อาศัย Google
Google แล้วก็ใช่ส่ง Google Map เข้าไปก็หาเจอแล้วนะฮะปัจจุบันนี้หาเจอหมดนะฮะ
ใช่ Google Map หาเจอ ใช่ครับเดี๋ยวนี้ดีขึ้น
สมัยเป็นเด็กๆเวลาไปไหนทิ้งต้องจอดรถถามทาง
<laughs>
<laughs> เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะ
ใช่ ใช่ครับ
ต่ออาทิตย์เนี่ยหรือต่อเดือนในมีรถเข้ามาสวิตประมาณเท่าไหร่
ถ้ายุคของโควิดนะครับ ตอนนี้ผมเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ 60 คัน
วันละ2 คัน
วันละ 2คัน
อ๋อแต่ถ้าช่วงพีคๆอ่ะ
พลิกๆก็เป็นร้อยครับ
โอ้โหแล้วเราให้บริการทันไหม
พลิกๆก็เป็นร้อย ทันครับ
พอเอารถมา service เนี่ย
เราจะเช็คระยะ 30,000 กิโล 10,000 20,000 30,000 ก็คือรอบของน้ำมันเครื่อง ที่เราได้ถ่ายเหมือนกับเราออกกำลังกายครับ
ใช่มันก็เอาเหงื่อออกมา
ลักษณะเดียวกันใช่ขับของเสียออกจากร่างกาย อายุเราก็จะยืนขึ้นเหมือนกับรถ
ที่จริงแล้วในรถทุกยี่ห้อเขาจะมีคู่มืออยู่แต่คู่มือนั้นมันก็บางคนเขาบอกว่ามันคู่มือสำหรับของเยอรมัน
ครับ
แต่เมืองไทยสภาพอากาศมันร้อนฝุ่นมันเยอะเพราะนั้นก็ต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญอาจจะมีการปรับดูสภาพอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
ครับก็ขึ้นอยู่ที่ช่าง เพราะว่าจริงๆแล้วเซลล์ขายเนี่ยเขาก็ไม่
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
รู้เรื่อง
เพราะว่าเขาขายตามคู่มือขายตามคู่มือ
ใช่ อย่างคนเดินไปซื้อรถเป็นผู้หญิงเปิดดูเลยโอ้สวยเดินไปซื้อ ไม่รู้ว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่ได้ศึกษา ผมก็ไปซื้อเลย
เหมือนกันพอเอาเวลาไปซื้อก็ ชอบก็ซื้อ
ครับใช่ไม่ได้ครับ คือรถเนี่ยมันเป็นยานพาหนะ ที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราพาเราไปถึงจุดๆไหนได้
ที่จริงเขาบอกว่ารถเบนซ์เนี่ยนะขับมา5 ปีแล้วปีที่6ก็ยังเป็นเบนซ์อยู่นะ
ถูกครับ
คันเก่าของพอซื้อมาปี54ปีนี้6 40 ปีแล้วขับไปก็มันก็ยังเป็นเบนซ์อยู่นะ
10 ปีแล้ว ยังเคยเปลี่ยนเฟืองยังไม่เคยเปลี่ยนเลย
ยังมั้ง <laughs> 10 ปีแล้ว
<laughs> เห็นเพื่อนเพื่อนผอ.เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับรถแค่กี่หมื่นโล
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาดูแล
ใช่ถูกต้องครับ เราดูแลอย่างนี้คือน้องเขาดูแลลูกสาวผอ.ดูแลก็กลับเข้ามาก็แจ้งรายการ
คือจะมาอู่นี้ก็ดูแลให้หมดทุกอย่าง
ใช่ เราก็แจ้งรายการ
ถึงเวลา ก็ถึงเวลาเหมาะกับสมควรเปลี่ยนสมควรอะไร
ครับ ครับมันขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเนี่ยจะเข้า service หรือขึ้นอยู่ที่ว่าเข้าไปที่อู่หรือว่าอู่ไหนแล้วเขาอธิบายในเรื่องของขั้นตอนการ service ได้แบบไหน อย่างคันนี้ โช้คเสียงดังถ้าขับแล้วเนี่ยไม่ฟังจริงๆเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าโช้คดัง ถ้าเกิดหูช่างเราก็ฟังแล้วเราก็อธิบายลูกค้าฟังได้
ว่าคืออะไร
ว่าเป็นแบบนี้
จากประสบการณ์เราทำมา
ถ้าบวกเบ็ดเสร็จแล้ว30 กว่าปีครับ
30 กว่าปีที่ทำเรื่องรถ
ใช่
ทำเรื่องเบนซ์จริง
ตั้งแต่เรียนจบเลยอาจารย์
ถ้าทำเรื่องเบนซ์นี่กี่ปี
24 ปี
24 ปีเพราะนั้นเราจะเข้าใจเรื่องเบนซ์แล้วจากกรณีที่เบนซ์ตัวใหม่ๆมาไอ้เรื่องถ้าเป็นเรื่องไฮบริดคงไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเป็น
24-25ปี ครับ
EV 100% ล่ะ
EV 100% มันก็จะมีในตัวของตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้แล้วเราก็ใช้ลักษณะของพันธมิตรของเรา พันธมิตรของเราก็คืออย่างเช่นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่
แชร์ความรู้กัน
ก็แชร์ความรู้กันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ปัจจุบันนี้ที่ก่อนนี้คุยกับทางประเสริฐว่า คนส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยเรียนวิชาชีพไปเพื่อที่จะไปทำงานในสถานประกอบการหรือทำงานในโรงงานแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนความคิดได้สมมติว่านะเราเรียนความรู้เพื่อเป็นทักษะเป็นพื้นฐานแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเนี้ยนะฮะหรืออาจจะไปทำงานในสถานประกอบการก่อนเพื่อให้มีพื้นฐานแล้วก็มีแนวความคิดแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ที่จะ เป็นไปได้สูงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้ให้ความคิด
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เด็กนักเรียนก่อนกับโรงเรียนที่สอนในแนวทางเป็นแบบไหนถ้าสอนเป็นในแนวทางที่เราจะต้องพาเด็กนักเรียนเข้าไปแค่อยู่แบบเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือเป็นลูกจ้างอย่างตัวแล้วก็จะสอนในเรื่องของปฏิบัติยังไงชีวิตแบบไหนเปลวเทียนเนี่ยคุณมองได้เห็นกี่อย่างมีแนวความคิดผมชอบคุยกับคนรุ่นระดับผอ.หรือคนที่แก่กว่าเขาจะให้ความคิดที่
โรงงานอุตสาหกรรม ประสบการณ์มา
ประสบการณ์ของเขาผมก็จะมาบวกประจบกับ ปัจจุบันและก็อนาคตเราเอา3อย่างนี้มารวมกันแล้วก็ มาปฏิบัติ
เดี๋ยวเรามาดูระบบการซ่อมของอู่ AMG กันนะครับว่าการซ่อมยังไงบ้างเขาครับประเสริฐมาอธิบายฟังหน่อย
ครับผม
อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์คงทราบแล้วนะครับมันทำไงบ้าง
เดี๋ยวนี้กำลังเข้านะครับเช็คมันจะเขียนว่า SNT Diagnosis มันจะเป็นตัวตรวจสอบวิเคราะห์
ติดต่อวิเคราะห์
เราจะเข้าไปในระบบนะครับ
ก็สามารถจะรู้เลยว่า
เราจะรู้เลยว่าคอมเพรสเซอร์มันเสียหรือไม่เสียลิงก์เข้าหากล่องเครื่องมือครับ
อันนี้เป็นเครื่องเฉพาะของเขาใช่ไหม
มันเป็นเครื่องเฉพาะครับอันนี้ใช้ได้กับรถที่เป็น Mercedes-Benz
อย่างเดียว
อย่างเดียว
อ๋อ
อันนี้ตัวนี้คือคอมเพรสเซอร์ครับ
คอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์เป็นระบบของไฟฟ้าเขาเรียกว่า plug-in
อ๋อ
อันนี้ไฟฟ้ารถที่ใช้ระบบไฟฟ้าที่เป็นคอมเพรสเซอร์เนี่ยเวลาเราขึ้นสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันจะเย็นเลย
อ๋อเป็นระบบไฮบริด
ไฮบริดถึงเร็วเย็นเร็วแต่ถ้าเกิดเป็นคอมธรรมดาเนี่ยสตาร์ทเครื่องต้องรอแป๊บหนึ่งประมาณสัก 3-4 วิถึงจะเย็นอันนี้เย็นเลยครับ
อ๋อ อันนี้เย็นเลย อันนี้แพงไหมเนี่ย
ตัวหนึ่งประมาณ 7-8 หมื่นบาท
70-80 หมื่นบาทโอ้โห
ครับผม
ช่างยนต์เนี่ย
ครับ
ถอดประกอบก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วต้องเรียนรู้ระบบตรงนี้นะ
ครับ ครับเนี่ยมันต้องสำคัญที่ภาษา
เรื่องนี้พอเคยพูดมานานแล้วว่าปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่จะอยู่ได้มี2อย่าง
ครับ ใช่ครับ
มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์กับมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะฮะเพราะว่าออกมาเนี่ยมันคงเขาไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยอะนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับอาจารย์ ไม่มีครับตู้น้ำยาแอร์เนี่ยมันจะต้องเป็นตู้น้ำยาแอร์ที่เป็นใช้กับไฮบริดอย่างเดียว
เฉพาะของเขาเลย
เฉพาะไฮบริดอย่างเดียวแล้วตัวนู้นใช้เป็นระบบธรรมดาทั่วๆไป แต่ในตัวของน้ำยาแอร์เขายังใช้ R134A อยู่ R12 ตัวเก่าเลิกใช้แล้วไม่มีแล้ว
เลิกใช้แล้ว
จะมีในอนาคตคือเป็นน้ำมันคอมที่ใช้กับตัวระบบไฟฟ้าโดย pure และน้ำยาแอร์ก็ต้องเป็นน้ำยาแอร์ที่ใช้กับไฟฟ้าโดย pure
จากประสบการณ์ทำเบนซ์มา20 กว่าปี ใครมา service รับรองไม่ผิดหวัง
ครับผมได้หมดได้หมด
รับรองไม่ผิดหวังครับโอเคแล้วไปเที่ยวกันต่อนะไปเที่ยวต่อดูห้องรับรองลูกค้าหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับได้จาก E-TECH แล้วครับผมในวิชาการเชื่อม
อ๋อที่จริง E.TECH ของเราไม่ได้มีแผนกเชื่อมนะแต่นักเรียนทุกคนต้องเรียนการเชื่
ต้องเรียนใช่
อมมา
เอาเข้าห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อนถอดใส่รองเท้ามาเลยก็ได้ครับจะมีโต๊ะพูลให้บริการในการเล่น
โต๊ะพูลสำหรับคนที่มานั่งรอ
ใช่ครับอันนี้โต๊ะพูลสำหรับคนมานั่งรอ
อ้าวเฮ้ยตีกอล์ฟด้วยเหรอ
ตีครับ
มาตีพอหน่อยเว้ย
<laughs> ได้นั่นเดี๋ยวไปห้องรับรองลูกค้าที นี่ครับไปห้อง
อันนี้ห้องรับรอง
รับรองนี้ ครับ นี่จะเป็นห้องรับรอง
โอ้โหหรูเลย
อันนี้จะเป็นเตียงห้องรับรอง ต่างๆครับ
อันนี้จะเป็นห้องรับรองนะครับ
ครับเราจะมองลงไปข้างล่างเห็นรถ service
แขกก็ ผู้ที่จะมา ซ่อมเสร็จแล้วนั่งสบายสบายโอ้โหเดี๋ยวด้วยนั่งรอดูรถนะครับว่าซ่อมเป็นยังไงบ้าง
สบายเลยครับอาจารย์ตรงนี้นั่งสมมุติเรานั่งแล้วเราก็ชมได้ครับเด็กทำงาน
ว่า มัน
ลูกค้าก็สบายไปในตัว
ทำรถเราดีหรือเปล่ากลับไปแล้วมารับตอนเย็นมันก็ทำเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกันคล้ายๆกัน
แต่อันนี้ก็เป็นการบริการที่สำหรับมาแล้วนั่งสบายๆอยากนอนก็นอนได้ด้วย
คล้ายๆกัน ใช่ครับใช่ นอนได้ครับมีที่นอนหมดทุกอย่าง
<laughs> มีเตียงนอนด้วยนะโอ้โหวันหลังผ่านมาบอกเฮ้ยเสิร์ชขอแวะนอนหน่อยดีกว่า
ครับ ได้ครับได้
<laughs> มีที่นอนสบาย
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
แอร์เย็นสบายเลยนะ
เข้ามาก็มากินกาแฟได้เลยครับอาจารย์สบายสบาย
โอเคนะครับ
อาจารย์ลองนั่งนี้ก่อนเราจะนั่งนี้ก่อนซื้อตอนถูกด้วยครับ
โอ้โห
<laughs>
เบาะมันดีจริงๆนะเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากวันนี้
ซื้อมา 9,000 เองอาจารย์ปกติเขาขายเกือบ
เหรอ
30,000
นั่งสบายมาแล้วปรากฏว่า
อันนี้ประเสริฐชัยมอบครับ AMG เบนมอบให้
โอ้ยใส่ตีกอล์ฟด้วย
ได้เลยครับอาจารย์สวยไหมครับ
สวยที่
เห็นไหมครับ
โอ้โห
ยืดด้วยครับอันนี้
ไหนลองดูที่เทียบก่อนเฮ้ยพอดี
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับครับ
โอเคขอบคุณมากโอ้โห
เดี๋ยวให้ได้ทุกคนเลยครับเดี๋ยวให้ทุกคนเลย
เอ็ดโอเคครับวันนี้เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ
ได้ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง OAMG
ครับผม
นะครับเบนซ์ชลบุรีนะครับคุณประเสริฐเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับ
แต่ท่านที่เป็นศิษย์เก่าได้มีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหมนะครับหรือประชาสัมพันธ์
ครับ
OMG ได้เลยครับ
ได้ครับได้ก็อันดับแรกของขอเป็น E-TECH ก่อนนะครับผมเด็กเรียน E-TECH นะครับถ้า น้องๆอยากได้แบบพี่เป็นแบบพี่นะครับก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับอย่างที่สองก็รู้จักเก็บออมนะครับแล้วก็อดทนนะครับสู้มันต้องผ่านวิกฤตตรงส่วนนี้ไปให้ได้ทางอู่ MG เนี่ยครับชลบุรีครับก็เปิดมาก็ประมาณสัก20กว่าปีแล้วครับอยู่ข้างนอก ลูกค้าท่านใดมีรถมีอะไรก็นำเข้ามา service ได้นะครับแล้วบอกว่าผ่านมาจาก E-TECH นะครับรายการ E-TECH เดี๋ยวผมลดค่าแรงพิเศษให้เลยครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณโรงเรียน
ลดพิเศษให้
E-TECH ด้วยนะครับหรือวิทยาลัย E-TECH ด้วยนะครับผอ.
ครับ
ประเสริฐกินชูครับผมครับ
ท่านผู้ชมครับที่ศิษย์เก่ามาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเป็นเรื่องราวที่ให้พวกเรารับทราบและรับชมกันนะครับคิดว่ารายการนี้ดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับวันนี้เรามา โตโยต้าอินเตอร์ยนต์ไงครับนี่ได้ข่าวเป็นผู้จัดการใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดสาขาประจำสาขาอ่าวอุดมของอินเตอร์ยนต์ครับ
ของ โตโยต้าอินเตอร์ยนต์นะครับ ได้มอบอะไหล่ให้กับวิทยาลัยของเราเกือบ 700,000 บาท
ทางบริษัทเองก็จะมีนโยบายทางด้าน CSR ค่ะกับชุมชนรอบๆอยู่แล้ว ทาง e-tech เนี่ยก็จะเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยที่เรียกว่าดังเลยเรื่องช่างยนต์
ครับผม
นะคะ เราก็เลยติดต่อไปอะ
คนที่นิยมโตโยต้าเนี่ยเพราะว่า ซื้อแล้วขายได้ราคาเป็นเซลล์ใช่ไหมจบที่ไหนจ๊ะลูก
หนูจบจาก E-Tech
เอ้ยเถอะกี่ปีแล้ว
ศิษย์เก่า
ประมาณ5 ปีได้
5 ปีแล้ว อีเทคเหมือนกันเลยจบมากี่ปีแล้วลูก6 ปี5-6 ปีนะครับ
อันนี้เป็นไฟแนนซ์โตโยต้าลิสซิ่งค่ะ
ไปจบที่ไหนจ๊ะเนี่ย จบอีเทคเหมือนกันโอเคนี่อันนี้เป็นห้องพิเศษสำหรับคนที่
ลูกค้าเล็กซัสค่ะ
เล็กซัส
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ลูกค้าทั่วไปนะคะนั่งพักผ่อนค่ะ
ทั่วไปนะครับโอ้โหสั่งสบายมีที่พักเท้ามีอะไรอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
นะที่นี่บริการดีมากสวัสดิการเยี่ยม <laughs> ดูแลดีมากนะครับ
อยากบอกอาจารย์ว่าที่นี่ก็รับ e-tech ทุกแผนกเลยจริงๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะทาง
อันนี้ก็จะเป็นห้องของ
call center นะคะ
call center ใครจบอีเทคบ้างยกมือดิ โอ้ 1 2 3จบอีเทค 3คน
1 2 3 คนค่ะ